สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง bangpoo_Vintage ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่อง bangpoo_Vintage วันนี้จะพาพี่ๆไปชมความสวยงาม พระขุนแผนย้อนยุค รุ่นศิษย์กตัญญูปี 66 วัตถุมงคลหลวงพ่อกวย ชุตินธโร วัดโฆสิตาราม จะสวยงามเช่นไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับพี่ ไป เลย
ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม สำหรับ EP นี้ทางช่องได้บูชา พระขุนแผนย้อนยุครุ่นศิษย์กตัญญูปี 66 เนื้อผงน้ำมันนะพี่นะ เนื้อผงน้ำมัน ที่ทางวัดโฆสิตาราม ได้นำเอามวลสารเก่าของหลวงพ่อในปี 39 นะครับพี่มาเป็นส่วนผสมของมวลสาร ที่จัดสร้างพระขุนแผน รุ่นศิษย์กตัญญูปี 66 ขึ้นมาแล้วพี่นะ ก็จะ ประกอบไปด้วย เส้นเกศาและ ผงตะไบทอง และก็ทรายเสกนะพี่นะ ก็นำมาเป็นส่วนผสมของมวลสาร ที่ จะสร้างพระขุนแผนรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วพี่นะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าพระขุนแผนที่สร้างย้อนยุค ของทางวัดโฆสิตารามก็ ทางวัดก็ ไม่ค่อยได้จัดสร้างวัตถุมงคลแบบย้อนยุคนานแล้วนะพี่นะ ก็เพิ่งมา สร้างพระขุนแผน กับ พระศิวลีนะพี่นะ ในปี 2566 รุ่น ศิษย์กตัญญูปี 66 นะพี่นะ ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นเช่นนี้นะพี่นะ เห็นไหมครับ ก็จะพิมพ์ชื่อรุ่นไว้ แล้วก็ พิมพ์ชื่อหลวงพ่อกวยชุตินธโร วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทแล้วพี่นะ พ.ศ. 2566 กล่องก็จะเปิดออกไปลักษณะเช่นนี้นะพี่นะ เวลาพี่ๆแกะ พระขุนแผน ซึ่งเป็นพระผงน้ำมันนะพี่นะ เวลาพี่แกะพี่ต้องหา มีดคัตเตอร์ก็ได้พี่ ค่อยๆแคะเอาด้านข้างเลยนะ ดึงขึ้นมา แคะเอาด้านข้างดึงมา แต่ถ้าพี่ไปแกะตรงที่มี องค์พระขุนแผนก็องค์พระขุนแผนก็อาจจะได้รับความเสียหายได้นะครับพี่เพราะว่าเป็นเนื้อผงน้ำมัน ดังนั้นเวลาเราแกะเราต้องค่อยๆแกะออกมาทั้งแผ่นเลยพี่ค่อยๆแกะดึงออกมาทั้งแผ่นเลยนะครับเราไปชมเหรียญที่หนึ่งกันได้นะครับ ครับผมนี่เป็น พระขุนแผนนะพี่นะ ที่ทางวัดโฆสิตาราม สร้างย้อนยุคนะพี่นะ ในรุ่นศิษย์กตัญญูปี66ขึ้นมา เป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะเนื้อผงน้ำมันซึ่งอัดแน่นไปด้วยมวลสารเก่าของหลวงพ่อ ในปี39นะพี่นะ ก็จะมีมวลสารเส้นเกศา ผงตะไบทองแล้วก็ ทรายเสกนะพี่นะหลักๆ ดูความสวยงามของ พระขุนแผนครับผมดูใกล้ๆผมแทบไม่ต้องใช้กล้องเลยนะพี่นะ เพราะว่า ผมจะซูมให้ใกล้ๆให้พี่ๆเห็น เนื้อผงของเนื้อผงน้ำมันของพระขุนแผนชัดๆเลยครับผมเห็นไหมครับ สวยงามไหมครับ ด้านข้าง เห็นไหมครับพี่ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังก็จะปั๊มยันคูไว้นะพี่นะแล้วก็ตามด้วย ปั๊มวัดโฆสิตารามไว้ชัดเจนนะพี่นะ แล้วก็พ.ศ. 2566 เห็นไหมครับพี่ สวยงามไหมครับ นี่เป็นพระขุนแผนสร้างย้อนยุคนะพี่นะทางวัดโฆสิตารามไม่ค่อยได้สร้างวัตถุมงคลแบบย้อนยุคนานแล้วนะพี่นะ ก็ต้องบอกเลยว่า นี่เป็น อีกหนึ่งรายการที่ทางวัดจัดสร้างย้อนยุคขึ้นมา ผู้คนก็ นิยมมากครับผมตอนนี้ นะครับ ดูใกล้ พระขุนแผน เนื้อผงน้ำมัน อัดแน่นไปด้วยมวลสารของหลวงพ่อ ปี39นะพี่นะเห็นไหมครับดูใกล้ ดู มวลสารครับผม ต่อไปดูองค์ที่สองครับ เช่นกันครับผมเห็นไหมครับ เวลาพี่ๆแกะ องค์พระขุนแผนออกจากตลับต้องค่อยๆนะพี่นะเพราะว่าเป็นเนื้อผงครับผมเนื้อผงน้ำมัน ซึ่งจะแตกต่างกับเหรียญนะพี่นะถ้าเหรียญเราก็ยังพอแบบ งัดอะไรขึ้นมาได้นะผมอันนี้เป็นพระขุนแผนเนื้อผงน้ำมัน ดังนั้นเวลาเราแกะออกจาก สักหลาด สีแดงๆเราก็ค่อยๆแกะ เห็นไหมครับพี่ วัตถุมงคลรุ่นนี้ ทางวัดโฆสิตารามจัดสร้างขึ้น แบบย้อนยุคนะพี่นะเป็นพระขุนแผนย้อนยุค สวยงามมากเลยครับผม ก็ อัดแน่นไปด้วยมวลสารของหลวงพ่อ ในปี39นะครับผมเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะปั๊มยันคูไว้ สวยงามมากครับพี่เห็นไหม แล้วก็ปั๊มชื่อวัดโฆสิตารามชัดเจนนะพี่นะ ตามด้วยพ.ศ. 2566 เห็นไหมครับสวยงามไหมครับ ดูใกล้ ด้านข้าง ถ้าพี่ๆบูชาไปแล้วไปเลี่ยมกรอบนะจะสวยมากครับผม เพราะว่าเนื้อผงน้ำมัน ก็เวลาเลี่ยมกรอบหรือว่าเลี่ยมเก็บผิว จะสวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ เป็นพระขุนแผนนะพี่นะ รุ่นศิษย์กตัญญูปี66เป็นการจัดสร้างแบบย้อนยุคนะครับผมเห็นไหมครับ องค์ต่อไป เห็นไหมครับพี่ แต่ละองค์ก็จะสวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆเลย เป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะพระขุนแผนเนื้อผงน้ำมัน วัตถุมงคล ที่ทางวัดโฆสิตารามจัดสร้างแบบย้อนยุคนะพี่ พระขุนแผนรุ่นศิษย์กตัญญูปี66ดูความสวยงามขององค์พระขุนแผนครับผม ตามที่พี่ๆทราบดีนะครับผมว่า พุทธคุณของพระขุนแผนของหลวงพ่อ จะโดดเด่นในเรื่อง มหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย และก็การค้าขายครับผม นะครับดูความสวยงามของ พระขุนแผนเนื้อผงน้ำมันครับผม อัดแน่นไปด้วยมวลสาร ของหลวงพ่อ ปี39นะพี่นะ ก็จะมีเส้นเกศาผงตะไบทอง แล้วก็ทรายเสกนะพี่นะ หลักๆก็จะมีอยู่ แล้วก็มวลสารอื่นๆนะครับผม นะครับ ดูใกล้ สวยงามมาก ด้านข้าง นี่ครับพี่ สวยงามมากครับผม ด้านหลัง ก็จะปั๊มยันครูไว้แบบชัดเจนเลยครับผม แล้วก็พิมพ์ชื่อวัดโฆสิตารามไว้อย่างชัดเจน ตามด้วยพ.ศ. 2566 เป็นพระขุนแผนสร้างย้อนยุคนะพี่นะ ในรุ่นศิษย์กตัญญูปี 66 ก็เป็นต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคล ที่ตอนนี้ ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากนะพี่นะ สำหรับจำนวนการจัดสร้างที่ผมเข้าไป ดูในกลุ่มคร่าวๆหน้าทางวัดน่าจะจัดสร้างประมาณ 10,000 องค์นะครับพี่สำหรับพระขุนแผน เนื้อผงน้ำมัน ที่ทางโกวัดโฆสิตารามจัดสร้างรุ่นศิษย์กตัญญูปี 66 มา ก็จะจัดสร้าง จำนวน คร่าวๆประมาณ 10,000 องค์นะครับพี่ ดูความสวยงามของ องค์พระขุนแผนครับผม เต็มไปด้วย มวลสารเก่าของหลวงพ่อ ปี 39 สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ ดูความชัดเจนขององค์พระขุนแผน ผมต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันตอนนี้ทั้งในกลุ่ม หลวง พ่อกวยโดยตรงก็ นิยมมากครับผมตอนนี้ ราคาก็ ถือว่าสูงครับผม ราคาก็ทะยานขึ้นสูงอยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นวัตถุมงคลที่สร้างย้อนยุค ดังนั้นลูกศิษย์ลูกหาก็ ต่างพากันเก็บ ไว้เป็นที่สักการะบูชานะพี่นะ สำหรับพี่ๆท่านไหน ที่สนใจอยากจะบูชาก็ ลองติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ไว้แล้วพี่นะ ถ้าหากพี่ๆชื่นชอบหรือศรัทธา ในองค์หลวงพ่อ ก็ลองติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ไว้ ผมก็จะปล่อย บูชาต่อในราคาแบ่งปันนะผม พระขุนแผนย้อนยุคที่ทางวัดโฆสิตารามสร้างขึ้น ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ ดูลักษณะ ใกล้ๆ ดูลักษณะขององค์ พระขุนแผนใกล้ๆนี่ครับ ซึ่งทางวัดโฆสิตารามก็ได้นำเอามวลสารเก่าของหลวงพ่อ ในปี 39 ไม่ว่าจะเป็น ผงเส้นเจสา ผงตะไบทองแล้วก็ทรายเสกนะพี่นะมาเป็นส่วนหนึ่ง มาเป็นส่วนผสมของมวลสาร ในการจัดสร้างวัตถุมงคล พระขุนแผนรุ่นศิษย์กตัญญูปี 66 ขึ้นแล้วครับผม ด้านหลัง สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ พี่ที่บูชาไปแล้วนำไปเลี่ยมกรอบเก็บผิวนะ หรือว่าเลี่ยมกรอบใส่แบบ ซึ่งพระผงน้ำมันพระผงเวลาเราไปเลี่ยมกรอบจะสวยงามมากครับพี่เนื้อของวัตถุมงคลจะโดดเด่นขึ้นมาเลยครับผมเห็นไหมครับ แล้วก็อีกอย่าง ก็จะเก็บ รักษาสภาพของ องค์พระขุนแผนไว้ได้แบบ ยาวนานนะพี่แบบ คงความสมบูรณ์ขององค์พระขุนแผนไว้ตลอดไปถ้าหากเรานำไปเลี่ยมนะ จะสวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ ต่อไปองค์ที่5ดูความสวยงามใกล้ๆผม ตามที่ผมแจ้งไปนะพี่นะวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้นำเอามวลสารเก่าของหลวงพ่อ ในปี 39 นะพี่ในปีพ.ศ. 2539 มาเป็นส่วนผสมของ การ จัดสร้างวัตถุมงคล พระขุนแผนรุ่นศิษย์กตัญญูปี 66 ขึ้นมาครับผมดูใกล้ดูมวลสารครับผม มวลสารก็จะ ที่ทางวัดนำมาก็จะมีเส้นเจสาผงตะไบทองแล้วก็ทรายเสกนะพี่นะแล้วก็ มวลสารอื่นๆอีกในปีของพ่อในปี 39ครับผม สำหรับเหรียญนี้ก็ เห็นไหมครับพี่ก็จะมี การกระเทาะนิดหน่อยนะพี่นะเห็นไหมครับ เนื่องจากเป็น พระผงนะพี่พระผงน้ำมัน พระผงดังนั้นการดูแลรักษาเราต้อง พิถีพิถันหน่อยพี่เพราะว่าเป็นพระผง เราเวลาเราแกะออกจากตลับหรืออะไรต้องค่อยๆครับผม อันนี้คนที่ผมบูชามา ก็อาจจะไม่ได้เช็คหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าอยู่ด้านข้าง เราก็สามารถนำไปเลี่ยม เข้ากรอบได้สวยงามเหมือนเดิมครับผม เห็นไหมครับดูความสวยงามของ องค์พระขุนแผนครับผมดูใกล้เห็นไหมครับ สำหรับกล่องที่5สำหรับ ใน EP นี้ผมบูชามา5พระขุนแผน5ทั้งหมด5องค์นะพี่นะ กล่องที่5เห็นไหมครับกล่องที่5องค์ที่5ก็จะมีกล่องร้าวนิดหนึ่งนะพี่นะ แต่ไม่ถึงขนาดหลุดเห็นไหมครับพี่ ฝากล่องจะร้าวนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่มีผลกับ ที่เวลาเราใส่ ผงพระขุนแผนครับผมเพราะว่าถ้าบูชาพี่ๆบูชาไปก็ นำไปเลี่ยมกรอบนะพี่นะ เลี่ยมเก็บผิว ก็จะสวยงาม สำหรับเหรียญสุดท้าย เหรียญสุดท้ายจะเป็น พระศรีวลีนะพี่นะพระศรีวลี ลักษณะกล่องของพระศรีวลีก็จะเป็นเช่นนี้นะครับพี่ ฝากล่องก็จะ เปิดออกได้แบบนี้นะครับผมสำหรับ พระศรีวลีนะ พระศรีวลีก็เช่นกันครับผมเป็น เนื้อผงน้ำมันนะ พระศรีวลีก็สร้างย้อนยุคเช่นกันครับผม พระศรีวลีพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมแล้วครับพี่นะ เห็นไหมครับสวยงามมากเลย ด้านข้างนะครับ เนื่องจากเป็นพระผงนะพี่นะพระผงเวลาพี่ บูชาไปแล้ว เวลาแกะออกจาก ตลับก็ต้องค่อยๆนะพี่นะ เห็นไหมครับด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังก็จะปั๊มชื่อวัดไว้ชัดเจนครับผมเป็นพระศรีวลีนะพี่นะ วัดโฆสิตารามพ.ศ. 2566เห็นไหมครับพี่ เป็นพระศรีวลี องค์พระศรีวลีก็ตามที่พี่ๆได้รู้นะครับว่า พุทธคุณของพระศรีวลีก็โดดเด่นในเรื่องการค้าขายนะครับพี่นะเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่ได้รับความนิยมเช่นกันครับผม ที่ทางวัดโฆสิตารามได้จะสร้างแบบย้อนยุคขึ้นมา ทั้งสอง อย่างครับผมก็คือ พระขุนแผน ย้อนยุครุ่นศิษย์กตัญญูปี66กับพระศิวลีอันนี้ก็ย้อนยุคครับผม เห็นไหมครับ พระศิวลีพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่นะ สวยงามมากผม เห็นไหมครับพี่ ด้านหลังก็ จะ ปั๊ม ชื่อวัดไว้ชัดเจนครับผมวัดโฆสิตาราม วัตถุมงคลที่อยู่กับผมทุกองค์ รับประกันแท้นะพี่ ออกจากวัดโฆสิตาราม ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดี พี่ๆสามารถนำไปเลี่ยมพื้นคอได้อย่างสบายใจได้เลยครับผม ครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วสนใจอยากจะบูชา ก็ลองติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ไว้นะพี่นะ สำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ